วันนี้ผมอาจารย์เชษนะครับ ก็จะมีตัวอย่างโมเดลง่ายๆ แบบนี้มาให้ฝึกหัดนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการ generate isometric piping ออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะเริ่มต้นเขียนแบบ 3D piping นะครับ ก็มาที่ workspace switching ที่นี่นะครับ แล้วก็เลือกเป็น 3D piping นะครับ ก็จะเห็นว่ามี interface ให้เลือกอยู่นะครับ ทั้ง PID 3D แล้วก็ 2D นะครับ โอเค เลือกตัวนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกที่หน้าต่าง Home นะครับ แล้วมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ เลือกท่อนะครับ เป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ สเปค 450 นะครับ จากนั้นกด route ไปนะครับ ทีนี้ crosshair เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็คลิกซ้ายที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เดินไปนะครับ พิมพ์ระยะไปเท่ากับ 5,000 มิลลิเมตร ก็คือ 5 เมตรนั่นเองนะครับ แล้ว enter นะครับ จากนั้นกดปุ่ม escape นะครับ เพื่อยกเลิกการเดินท่อ จากนั้นคลิกที่ตัว pipe นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายตัวนี้อยู่ เรียกว่า continue pipe routing คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นเขาก็จะมี branch ออกมาเป็น equal t นะครับ ทีนี้ตอนนี้มันขนานกับตัวท่ออยู่ เราเปลี่ยน plane โดยการ control คลิกขวานะครับ ทีนี้ก็จะหมุนรอบตัวได้ละ ทีนี้ก็ดึงลงมาที่ 45 องศานะครับกำหนดระยะเท่ากับ 500 นะครับ enter นะครับ จากนั้นก็ปุ่ม escape นะครับ ตัวนี้ก็จะเบรกที่ 500 นะครับ แต่ทีนี้ผมต้องการเปลี่ยนเป็น8คูณ6นิ้วนะครับ ผมคลิกที่ท่อไว้ จากนั้นมาที่หน้าต่าง property ที่หน้าต่าง property นะครับ ก็ช่อง Plant 3D จะมี size อยู่เปลี่ยนนะครับ เป็นลองเปลี่ยนเป็นขนาด 8 นิ้วนะครับ ทีนี้ตัวท่อก็จะลดขนาดลง8นิ้ว แต่จะมี reducer ติดมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็น concentric นะครับ หรือข้อลดตรง ทีนี้คลิกที่ตัว equal t นะครับ จากนั้นคลิกที่ substitute part เพื่อเปลี่ยนขนาดท่อเป็นขนาด 10คูณ8นะครับ ทีนี้ตัว reducer ก็จะหายไปนะครับ จากนั้นผมลองคลิกที่ท่อนะครับ แล้วก็เดินต่อตรงมาเลยนะครับ แบบนี้ โดยผมให้ระยะเท่ากับ 1,000 เรา enter นะครับ จากนั้นผมตำแหน่งนี้จะใส่ตัว gate valve ผมคลิกขวานะครับ เลือกไป fitting นะครับ โปรแกรมก็จะมีหน้าต่าง dynamic ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราเลือก part ผมเลือกที่ gate valve ตัวนี้นะครับ จากนั้นคลิก place นะครับ ทีนี้จะเอาท่อไปติดกับปลายท่อที่เราระยะที่เราเลือกไว้ เราคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งเลือก fit to fitting นะครับ จากนั้นเมาส์ให้ตรง คลิกซ้าย เลื่อนก้านวาล์วขึ้นไปนะครับ คลิกซ้าย แล้วก็เดินท่อต่อไปนะครับ ตรงนี้ระยะเท่ากับ 400 นะครับ enter นะครับ จากนั้นคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งเลือกไป fitting นะครับ ก็มาที่หน้าต่างนี้เช่นเดิม จากนั้นอุปกรณ์ที่จะใส่จะเป็น miscellaneous นะครับ โดยเลือก class type เป็น Y type strainer นะครับ คลิกเลือกขนาด 8 นิ้ว กดวางเข้าไปนะครับ จากนั้นคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เขาจะหมุนรอบตัวได้ ก็ทิศทางของ strainer ผมคลิกที่ตำแหน่ง0องศานะครับแล้วเดินต่อไป จากนั้นผมพิมพ์ระยะนี้นะครับ ที่ท่อท่อนนี้ให้ระยะเท่ากับ 1,000 enter นะครับ จากนั้นผมลองคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งไป fitting นะครับ ไปที่ในส่วนของ Fitting นะครับ ทีนี้เลือกเป็น reducer eccentric หรือข้อลดเบี้ยวนะครับ ใช้เป็นขนาด8คูณ6นะครับ กด place ทีนี้คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ เลื่อนเมาส์ลงมาเพื่อเอาด้านที่ด้านเรียบไปอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเดินท่อต่อไป ตรงนี้พิมพ์ระยะเท่ากับ 200 นะครับ enter นะครับ แล้วกดปุ่ม escape จากนั้น save นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมา generate เป็น isometric drawing ดูนะครับ โดยที่มาที่ isode นะครับ แล้วเลือก quick isode ครอบไปให้หมดนะครับ ทุกอุปกรณ์ คลิกขวา enter นะครับ จากนั้นกดปุ่ม create ทีนี้ก็จะมีบอลลูนเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์นะครับ จากนั้นกดลิงก์เข้าไป เขาก็จะแสดงแบบ Isometric drawing นะครับ แบบนี้นะครับ พร้อมจุดเชื่อมนะฮะ ความยาวต่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รายการ Bill of Material ขนาดความยาวในแต่ละจุดนะครับ ของท่อในแต่ละจุดนะครับ รายการอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแต่ละท่อนตัดขนาดความยาวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสามารถดูได้ที่ตัว ID นะครับที่นี่นะครับ จากนั้นให้ปิดไปนะครับ แล้วกดปุ่ม Save จากนั้นนะครับให้ลองไปที่ Home นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่หน้าต่างปั๊มนะครับ เลือก Create นะครับ ขออภัย Equipment นะครับ เลือก Create จากนั้นนะครับ drop down ลงมาเลือกปั๊มนะครับ แล้วเลือกเป็น Centrifugal นะครับ หากต้องการใส่แท็กก็คลิกใส่แท็กได้เลยนะครับ ตรงนี้คุณจะพิมพ์เอา คุณจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ Assign แล้วก็ Create นะครับ จากนั้นผมเอาปั๊มมาวางที่นี่นะครับ หมุนทิศทางตามนี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้ามา จากนั้นผมจะลองย้ายปั๊มนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง move แล้วก็shift คลิกขวาเลือก node นะครับ ไปที่ node ของปั๊มด้าน suction แล้วก็เอาไปวางที่ endpoint นะครับของตัวท่อนะครับที่ประกอบ ปรากฏว่าเขาก็จะมี connect flange เกิดขึ้นเป็น flange slip on นะครับแบบนี้ จากนั้นผมจะทำอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง copy นะครับ copy เหมือน CAD ทั่วไปนะครับ copy ส่วนนี้นะครับ จากนั้นคลิก reference นะครับ อ้างอิงบริเวณนี้นะครับ ผมให้ระยะประมาณสัก 1,100 แล้วกัน จากนั้นก๊อปแล้ว escape ครับ ทีนี้ดึงท่อประกอบชุด header ชุดนี้คลิกเครื่องหมายบวกดึงเข้าไปที่ท่อนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของT reduce 8คูณ10 เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปรับคลิกแล้วก็ คลิกที่ move ผ่านนะครับ ปรับระยะเท่ากับ 500 พิมพ์ 500 ลงไปเลยนะครับ จากนั้นปุ่ม Escape นะครับ ท่อก็จะหดลงแล้วใส่ flange by ลงไปนะครับ Escape นะครับ ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทำซ้ำนะครับ คลิกนะครับ จากนั้นก็อาจจะใช้วิธีหนึ่งก็ได้ ตรงนี้ผมอาจจะใช้เป็น flange slip on นะครับ จากนั้นมาวางตรงนี้นะครับ โดยที่เบรกระยะจุดนี้เท่ากับ500 นะครับ จากนั้น Escape นะครับ โดยที่ตรงนี้จะมี flange มาต่อประกบกันนะครับ ทีนี้ผมลบท่อนนี้ออกนะครับ แล้วก็ลบท่อนนี้ทิ้ง จากนั้นกดปุ่ม Save นะครับ จากนั้นก็จะสร้างฐานปั๊มนะครับ โดยใช้หน้าต่าง Modeling ที่นี่นะครับ แล้วเลือก Box นะครับ ก็กวาดเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมาเท่ากับ 500 นะครับ สูง จากนั้นก็ Copy นะครับ อ้างอิงที่ตัวแชสซีของปั๊มก็ได้ด้านบนนะครับ จากนั้นมาที่ Home นะครับ เพื่อจะใส่ Support นะครับ เลือก Create ที่นี่ ให้คลิกครั้งนี้จะใช้เป็น Base Support นะครับ ส่วนตัวหนึ่งคุณก็ไปรีวิวดูนะครับ ตรงนี้ผมเลื่อนมานะครับ แล้วก็เลือก Clamp Stanchion นะครับ กดปุ่มโอเค จากนั้นนำ Support ไปวางที่ Mid Point ท่อนนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะ Import PCF ไฟล์จากโปรแกรมอื่นเข้ามาได้ที่เช่น Caesar AutoPipe นะครับ หรือโปรแกรมอื่นที่ทำ Pipe Stress Analysis แล้วก็มีไฟล์กลาง PCF รวมถึงเราก็ Export ไปหาเขาได้เพื่อทำ Pipe Stress Analysis นะครับ ทีนี้ก็ใส่อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาตัว Support มาใส่นะครับ ก็เลือก Base Support ตัวเดิมนะครับ คลิกโอเคนะครับ เอามาวาง จากนั้นนะครับคลิกนะครับ แล้วก็ไปเทียบกับฐานปั๊มนะครับ เหมือนกับว่าคือไปยันพื้นไว้นั่นแหละครับ โอเค ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save นะครับ ต่อไปก็จะมา generate Isometric piping นะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อนฐานปั๊มกับตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ isolate ไว้ hide ไว้นะครับ จากนั้นผมใช้ isole นะครับ แล้วก็เลือก quick isole ครอบทั้งหมดนะครับ จากนั้นคลิกขวาเลือก enter ทีนี้ผมอาจ overwrite นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวนี้เป็น revision A แล้วก็กด create ไปนะครับ เรารอสักครู่ ทีนี้บอลลูนขึ้นมาแล้วนะครับ คลิก to view นะครับ แล้วก็คลิก link นะครับนี่ครับ เขาก็จะมี joint run ให้นะครับ แบบนี้แล้วก็บอกว่า connect ตรงไหนนะครับ connect ตรงไหนนะครับ connect to นะครับ ตรงนี้ถ้าหาก assign ไว้ก็จะมี number ปั๊มด้วยนะครับ ปั๊มตัวล่าสุดเป็น assign แล้วก็มี weld ว่ามีจุดเชื่อมกี่จุดนะครับ แล้วก็มีหมายเลข3เป็นไป 1.5 เมตรตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็จะได้รายการ bill of material ต่างๆนะครับ แบบนี้มาครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไป cut piece นะครับ จากตัวอย่างการทำงานสั้นๆที่ผ่านมานะครับ ก็แบบนี้นะครับ ใช้การ generate เอาและได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเรียนสามารถติดต่อได้ที่ในเว็บ Plant3Dtutor หรือในเพจนะครับ หรือใต้คอมเมนต์วิดีโอที่ วิดีโอที่ปรากฏอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ